เด็กน้อยจ้ำม่ำวันนั้นสู่พระเอกขวัญใจสาวๆทั่วเอเชียในวันนี้ อีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มอนาคตไกลที่น่าจับตามองสุดๆในช่วงนี้สำหรับไบร์ทวชิรวิชญ์ที่โด่งดังอีกครั้งในสารวัตรจากซีรีส์เรื่องเพราะเราคู่กัน Together the Series กับกระแสคู่จิ้นหนุ่มวินเมธวินจนเกิดแฮชแท็กไบร์ทวินกันทั่วบ้านทั่วเมือง และตอนนี้หนุ่มไบร์ทก็กำลังมีผลงานซีรีส์ เอฟ โฟร์ Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาว Boy Over Flower ก็เป็นกระแสติดเทรนด์ฮอตฮิตกันทั่วประเทศ ไม่เฉพาะในไทย เพราะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าชื่อเสียงของหนุ่มไบร์ทโด่งดังในระดับเอเชีย มีแฟนคลับสาวๆมากมายเลยแหละค่ะ ทำให้หนุ่มไบร์ทตอนนี้นั้นงานรุมสุดๆ ทั้งละคร โฆษณา พรีเซนเตอร์ก็เพียบ ถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่เติบโตอย่างมีคุณภาพจริงๆ